สวัสดีครับ เออวันนี้กลุ่มพวกผมจะมา เล่าถึงการทำความดีโดยบังเอิญให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังกัน ครับผม
เฮ้ย เอารถใครเสียวะ หายรถเป็นไรครับพี่ นายรถเป็นไรเนี่ย เสียครับ เฮ้ยดูเฮ้ยดูรถพี่น่ะ มันร้อนอ่ะพี่
ขอช่างนี่เหี้ย
ลองพี่โทรเรียกให้ครับ
เตะหลบเตะหลบ
ลองลองดูว่า ดูลองดูแบบเราเผื่อได้ไม่ต้องมา
เอาลองสตาร์ทลองสตาร์ทใหม่ลองสตาร์ทใหม่
ตัดเป็นเลย
สงสัยหม้อน้ำมันร้อนนะพี่ ได้ปะได้นะ เฮ้ยเฮ้ยจับเครื่อง ลองจับเครื่องลองลองลองเกตดูลองสตาร์ท ไปดู เขียนดูเขียนดู ให้ให้พี่ พี่นั่งนั่งอะไรพี่นั่งอะไรครับ
ดันเลย
นั่นนี่นั่งนั่งอะไร เดี๋ยวพวกผมเขียน
เอายัง
ลองดูลองดู ต้องเจ็บไหม มอไซค์ใครวะเนี่ยอะไรพี่เข้าเข้านั่งไง เข้าเข้า เฮ้ยพี่เรื่องเขียนเลย เอาดูหน่อยลองสตาร์ท เฮ้ย โชว์รั่วเลย ได้ได้ได้พี่เอาสตาร์ทพี่
กดนะครับปุ่มขวามันจะมี engine หน้าได้แล้ว
อ่า เรียบร้อยพี่เรียบร้อยเลยปิดตัวแล้วปิดตัวเลย โอเค
สาม
ความดีที่ผมได้ทำไปก็มันอาจจะเป็นความดีแค่เพียงส่วนเล็ก ๆ นะครับ แต่ถ้าทุกคน ร่วมกันทุกคนในโลกทำความดีส่วนเล็กๆร่วมๆกันมันก็จะรวมกันเป็นความดีที่ใหญ่ขึ้นที่ใหญ่ขึ้น ช่วยโลกเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ขอให้ทุกคนทำดีต่อไปนะครับ กลุ่มพวกผมก็จะ ร่วมทำความดีต่อไปก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคน ครับขอบคุณครับ